กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องเล่าวกับน้าไผ่เนาะค่ะน้าไผ่นี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ได้ฝันค่ะ เพิ่นว่าผีไห้เนาะค่ะ ผีไห้ยามกลางคืนค่ะ เพิ่นกะนอนอยู่แต่ว่าเพิ่นนอนบ่หลับเนาะค่ะท่านผู้ชมกับผีไห้วอนวอนมาจาก ถนนเนาะค่ะ ถนนแล้วก็มาไห้อยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะเอิ้นลูกเอิ้นเต้าเพิ่นมาฟังเนาะค่ะกะเสียงไห้เนาะค่ะไห้อยู่เป็นชั่วโมงเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นออกมาเบิ่งก็บ่เห็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้าไผ่นี่สิเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟัง เรื่องเล่าวของน้าไผ่บ่ได้ฝันพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะน้าไพค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้าไผ่
ดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้าไผ่
ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้มาติดตามเรื่องราวที่น้าไพเพิ่นพบเจอเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำอีกค่ะท่านผู้ชมน้าไพเพิ่นก็เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองค่ะท่านผู้ชมน้าไพนี่พบเจอเรื่องราวแบบใดนั้นเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนค่ะน้าไพ
ยินเสียงไห้ย่างนำทาง บ้านนี้บ่รู้ว่าเพิ่นเสียชีวิต ลงเมือเห็นแต่ญาตินั่นชุมนุมกันก็เลย
จำเสียงได้บ่
จำได้เสียงคนไห้จำได้
จนหูว่าญาติ
จนรู้ว่าญาติเพิ่นเสียชีวิตนะ
คือ
ผู้
คืนก่อนคืนที่ได้ยินนั่นคือยังบ่ทันรู้แม่นบ่คะว่าเพิ่นเสียชีวิต
แม่นบ่รู้ว่าเพิ่นตาย
ค่ะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นตายเนาะกะเสียงกะเสียงอันผู้ตายนั่นไห้แม่นบ่
แม่น แม่นเสียงผู้ตายไห้ย่างนำทาง
ไห้ย่างเลย
ย่างนำทางเมือในบ้านพู้นล่ะ
ได้เปิดไฟแง้งเบิ่งบ่
แยงอยู่มันบ่เห็น
ค่ะแง้งเบิ่งอยู่หาบ่เห็น
แม่น
มีแต่เสียง
ยินแต่เสียงเพิ่นไห้
อืม
ได้ยินแห้งบ่เสียงเพิ่นไห้
บานจะ
แรง ยินแรง
บัดนี้น้าไพนี่ได้ยินกับไผคะได้ยินมีคนได้ยินนำบ่
บ่ ยินผู้เดียว ผู้เพิ่นไห้ย่างนำทางยินผู้เดียว ดึกดึก
น้าไพนี่ได้ยินผู้เดียวบ่คะ
แม่น
บ้านนี้น้าไผก็เลยเขาเมื่อในบ้านแม่นบ่
แม่น เข้าเมือในบ้านก็เลยเห็นญาติชุมนุมกัน ว่าเพิ่นเฮ็ดกันหยังน้อ
ว่าคือหลายคนแท้ว่าบ่
เออ คือหลายคนแท้ก็ไปส่องเบิ่งก็ว่าญาติเสียชีวิต โอ้ย ก็เลยว่าแม่นอีหลีนั่นแหล้วเพิ่นไห้ย่างนำทาง
ค่ะ เพิ่นเป็นหยังเพิ่นจั่งได้เสียชีวิตคะ
เพิ่นขี่รถ อั่น ชนรถปิกอัพตาย
อ๋อ
ส้น
รถชนกันเนาะค่ะอุบัติเหตุ
รถชนกันอุบัติเหตุ
ค่ะ
บ้านนี้นะไผถือกนำเพิ่นบ่
ถูก ถูกหลายแรง
ค่ะ ออกออกอายุบ่
ออกอายุเพิ่น
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าน้าไพนี่ถูกจนคนซาแม่นบ่คะ
แม่น
ค่ะ บัดนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นล่าสุดนี่เป็นไปเป็นมาจั่งใดคะน้าไพ
ก็แบบ อั่น แบบเก่านั่นล่ะ
ให้มาอีกบ่ค่ะ
ไห้มาอีกตัวนี้
รอบนี้ก็เป็นญาติคือเก่าแม่นบ่
ตัวนี้ก็เป็นญาติคือเก่า
อ๋อค่ะ
เพิ่นเสียชีวิตนะ
ผู้นี้กับผู้ก่อนไผให้เหิงกว่ากัน
ผู้นี้ไห้หึงกว่า
อืม
ผู้
ผู้นี้มาไห้อยู่บ้าน
ผู้ล่าสุดนี่แม่นบ่
ล่าสุดเลย
ผู้นี้
ให้เหิงกว่าผู้ก่อน
ค่ะ
แม่น
นำมาให้อยู่บ้านเลยบ่คะ ให้ให้ได้ยินอยู่บ้าน
จ้ะไห้อยู่บ้าน
บ้านนี้คนในเรือนนั้นได้ยินจักคน
ยินสามคนกับแม่นี่ล่ะ
ได้ยินสาม
แม่น
ได้ปรึกษากันบ่ว่าเสียงหยังไห้จังซี่นะ
อั่น ก็ว่าพ่อใหญ่นั่นแหล้ว แนวพ่อใหญ่เสียชีวิต
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ว่าญาติเสียชีวิตก็พ่อใหญ่คักคักล่ะมาเรือนก็เลยว่า
ค่ะ
อ๋อ เพิ่นมาคิดว่าเพิ่นสิมาให้ข่าวเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
เพิ่นสิมาให้โชคอีกก็ได้เนาะ
ก็คิดว่าเพิ่นสิมาถามมาไถ่ไปซั้นล่ะ
คือคือญาติผู้ก่อนแม่นบ่
ค่ะ
จ้ะ
ก็สิเลขนำเพิ่นเนาะ
จ้ะ
บ้านนี้ย้อนไปได้สิประมาณจักปี
ฮ้วย ผู้ก่อนก็สิประมาณสิบกว่าปีนั่นล่ะ
สิบกว่าปีเนาะค่ะ
ค่ะ
จังมาพ้อเหตุการณ์นี้อีกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ได้ยินเสียงไห้อีกคือเก่า
จ้ะ
รอบนี้นำมาฮอดเรือนแม่นบ่คะ
จ้ะ รอบนี้นำมาฮอดเรือน
รอบนี้
สิมาสั่งมาลาบ่จักก็บ่รู้นำเพิ่นนะ
รอบนี้ได้ยินสามคนแม่นบ่นะไผ
ค่ะ
จ้ะ
ได้ยินเสียงไห้สามคน
จ้ะ
พากันลุกขึ้นฟังแม่นบ่
ลุกขึ้นฟัง
ลูกแม่แม่นบ่
แม่น
ลูก ได้ยินเบิดเสียงไห้
ได้ยินเบิดทั้งสามคนเทิงแม่เทิงลูก
ค่ะ
ไห้อ้อมเรือนเลยบ่ หรือทางหน้าหรือทางหลัง
ทั้งหลังทั้งหัวเรือน
ทางหัวเรือน เป็นเสียงฮือฮือนี่บ่
แม่น เสียงไห้ฮื
อ๋อ
อ
แต่ว่ารู้เลยว่าเป็นเสียงของพ่อใหญ่
รู้เลยว่าเสียงพ่อใหญ่แท้
อืม
ค่ะ
ณ ตอนนั้นนั้น ณ ตอนได้ยินเสียงเพิ่นไห้นั้น รู้ รู้แล้วบ่คะว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
รู้แล้วว่าเพิ่นเสียชีวิตไปส่งสการเพิ่นมา ถัดหลังมา
อ๋อ
ค่ะ
ใหม่ๆนี่บ่
มื้อวัน
ไป
ค่ะ
ใหม่ใหม่
ค่ะ
ตัวนี้ไปส่งสการกลับมายามแลงเนาะ
ส่งสการกลับมายามแลง ถัดมามื้อหนึ่งเป็นวันพระ
ค่ะ
คืนวันพระบ่ค่ะเพิ่นให้
คืนวันพระเพิ่นมา
อื
อืมค่ะค่ะ
มค่ะ
ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่ล่ะค่ะ
อืมญาติที่เพิ่นเสียชีวิตเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เพิ่นมา ผู้ชาย
เพิ่นเฒ่าแล้วล่ะเนาะคิดว่าเนาะ
เฒ่า
ค่ะ
อายุเพิ่นก็สิประมาณเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเนาะ
จ้ะ
บัดนี้น้าไพได้ไปส่งสการเพิ่นนี่เห็นเลขฝาโลงบ่คะ
เห็นอยู่หกเก้า
หกเก้าเนาะค่ะ
อืมหกเก้า
หกเก้า
เลขฝาโลงหก่เก้า
ที ค่ะที่น้าไพเพิ่นเว้าย้อนเหตุการณ์ให้ท่านผู้ชมฟังคือหลายปีมาแล้วมีญาติพี่น้องไห้ย่างมานำทางบาดนี้เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าญาติเสียเนาะน้าไพ
จ้า
ขึ้นไปในบ้านเห็นคนเต็มญาติก็แสดงว่าญาติผู้ผู้นั้นล่ะเป็นเสียงไห้ของผู้นั้นผู้นั้นก็เสียชีวิตก็เลยซื้อเอาเลขอายุของญาติแม่นบ่น้าไพ
จ้า จ้า จ้า
เพิ่นเล่าท้าวความให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะมารอบนี้เพิ่นก็ได้ยินเหตุการณ์นั่นเกิดขึ้นอีกหลังที่หลังจากที่ผ่านมาหลายปีเนาะมาได้ยินอีกเพราะว่าพ่อใหญ่เสียมาไห้อ้อมเฮือนไห้โดนเป็นชั่วโมงบ่น้าไพ
จ้า เป็นชั่วโมงจ้ะ
โอ้น้าไพก็เลยคิดว่าเลขนี่อาจจะมาเลขอายุของพ่อใหญ่หรือบ่ก็เลขฝาโลงแม่นบ่น้าไพ
แม่น จ้า
อืมค่ะ
แต่ว่าให้หยุดแล้วก็ให้อีกจังซี่บ่หรือให้ต่อเนื่องค่ะ
ไห้ต่อเนื่อง
ให้ต่อเนื่องเนาะค่ะ
ก็บ่ได้เว้าหยังแม่นบ่
บ่ได้เว้าอิหยัง ย้าน
นับ
ตกใจนะ
อ๋อน้าไผ่ย่าน
ค่ะ
ย้านก็ตกใจ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้มาไห้อยู่เรือนนี่ บ้านเลขที่น้าไพนี่บ้านเลขที่ตัวใดคะ
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่
เรื่องราวที่น้าไพพบเจอก็ได้ออกไปส่องเบิ่งบ่คะ หรือ
กับ
ได้ยินเสียงนี่จำได้ก็เลยย้านก็เลยบ่กล้าออกไปเลย
บ่บ่ บ่ได้ออกไปส่องเบิ่ง
สิบ่ได้ใส่ไฟเบิ่งคือคือ
เออ
ผู้ก่อนแม่นบ่
แม่น
ค่ะบ่ได้ใส่ไฟเบิ่งผู้ก่อนนั่นน่ะไฟเพิ่นว่าเพิ่นใส่ไฟเบิ่งบ่มีไผสุดนี้หน้าไผเพิ่นบ่ใส่ค่ะ เพราะว่าให้โดนแม่นบ่
จ้า
ค่ะเพิ่นเลยก็เลยฮู้ว่าพ่อใหญ่ตายนำแม่นบ่ค่ะ
ก็ จ้า
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทาง เหตุการณ์จริงค่ะของน้าไพที่เพิ่นพบเจอรอบสองค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็คิดว่าญาติเพิ่นก็น่าสิมาให้โชคอีกค่ะรอบนี้ก็สิน่าสิเป็นอายุบ่อายุก็เลขฝาโลงล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าไพหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่
สำหรั
ะ
ะขอบคุณ
บคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้าไพเนาะค่ะน้าไพนี่เพิ่นบ่ได้ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมน้าไพเพิ่นบ่ได้ฝันก็สิเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับน้าไพเนาะค่ะน้าไพนี่ตอนกลางคืนเนาะค่ะกลางคืนมาเพิ่นก็มานอนเนาะค่ะท่านผู้ชมมานอนแต่เพิ่นบ่ทันได้นอนหลับเนาะค่ะเพิ่นบ่ทันหลับค่ะ เพิ่นก็ได้ยินเสียงผีเนาะค่ะไห้เพิ่นว่าไห้ว่อนว่อนลงมาเนาะค่ะไห้ว่อนว่อนลงมาก็มาไห้อยู่หน้าบ้านเพิ่นค่ะ มาไห้อยู่หน้าบ้านประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ออกมาออกมาส่องเบิ่งเอาไฟมาไต่เบิ่งก็บ่เห็นไผค่ะ เพิ่นก็บ่เห็นไผจักคนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็บ่เห็นไผบัดทีนี้ เพิ่นกะเข้าเมื่อในบ้านเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเข้าเมื่อในบ้าน เพิ่นก็เห็นคนสนั่นอยู่ กะไปส่องเบิ่งเพิ่นก็ว่าพี่น้องเพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะท่านผู้ชม พี่น้องเพิ่นเสียชีวิต กะอายุของพี่น้องเสียชีวิตนะกะเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามปีเนาะค่ะท่านผู้ชม กะเลขฝาโลงเพิ่นกะ หกเก้าค่ะหกเก้าบ้านเลขที่เพิ่นกะหนึ่ง สี่ห้าเนาะค่ะหนึ่งสี่ห้า สิบหกตุลาสองห้าหกหกค่ะ กับ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยไปกับ อ่า ที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้าไพเนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ